ค่าไป เวลาเราไปวัดเล่งเน่ยยี่ หรือว่าเราไปวัดไหนๆก็ตาม ไม่มีค่าผ่านประตู ค่าผ่านประตูไปเข้าดิสนีย์แลนด์
อ๋อ
เวลาเราเรียกกันง่ายๆ อาจารย์ก็ขออนุญาตบอก ยังยังไม่ต้องอ่านก็ได้ อาจารย์จะกำลังบอก
ครับ
วิธีการก็คือเขาจะให้ยันฮูหนึ่งชุด พร้อม พร้อม
อ๋อใช่
กำยาน มันจะเรียกค่าผ่านประตูไม่ได้ มันก็คือเหมือนกับตอนเราไปวัดเล่งเน่ยยี่ เวลาเราไปทำพิธีเราก็ต้องเสียร้อยหนึ่ง ใครเคยไปทำพิธีที่วัดเล่งเน่ยยี่ไหม เสียตังค์เท่าไหร่ร้อยหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเขียนชื่อก็ชื่อละเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง ถ้าครอบครัวก็สองร้อยจำได้ไหม ก็เหมือนกันเขาก็เอาเงินบำรุงวัด เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดแบบนี้มันจะดูน่ารักกว่ากัน โอเคไหมเออบริจาคเข้าวัด ไม่ใช่เสียค่าผ่านประตู ฟังแล้วฟังแล้วเหมือนไปดิสนีย์แลนด์ อยากให้ไกด์ทุกคนช่วยเปลี่ยนด้วย เพราะได้ยินมาหลายไกด์แล้วพูดบ่อยมากนะฮะ
โอเคครับ
สบายสบายเลี้ยงเลี้ยงแบบนี้นะ อาจารย์ก็อยากจะฝากบอกว่าเธอเนื่องจากว่าทางเขาบูรณปฏิสังขรณ์ในห้อง หกสิบ ไทสวยเอียะ ความสำคัญก็คือว่าอะไร เขาดูแลแล้วบำรุงรักษาสมัยก่อนเนี่ยเป็นอะไร เป็นห้องใต้ดินเก่า วัดหวังต้าเซียนไม่ได้มีมาแค่ร้อยปี ก่อนหน้านั้นเขาก็มีนะฮะ เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นชื่อหวังต้าเซียน มาเปลี่ยนชื่อแล้วอัญเชิญองค์หวังต้าเซียนขึ้น เมื่อไม่เกินร้อยปีที่ผ่านมา ห้องใต้ดินนั้นมีอะไรเกิดขึ้น ในเกือบร้อยปีที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้น ในเกือบร้อยปีที่ผ่านมาสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือนะ เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในจีน เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของศาสนา เพราะฉะนั้นนักพรตทั้งพุทธเต๋าของจื้อ ก็ทำไมครับ ก็ลงไปใต้ดินสวดมนต์ทำพิธี เพราะในสมัยหนึ่งคัมภีร์ถูกทำลาย เห็นไหมฮะ ไม่ให้มีศาสนาจำได้ไหมเป็นช่วงคอมมิวนิสต์นะเหมาเจ๋อตุงจำได้ไหมเพราะไปเอาเรื่องของอะไรคาร์ลมาร์กทฤษฎีคาร์ลมาร์กมา ไปนั่งตรงนู้นถ่ายแบบนี้แล้วหน้าฉันไม่สวยเดี๋ยวโดน <laughs> ไปนั่งไกลๆถ่ายมาเห็นแต่เหงือกฉัน <laughs> จะบ้าไง <laughs> ถ่ายกูไม่ขออนุญาตเดี๋ยวกูด่าเลย <laughs> ไอ้อิงเนี่ย <laughs> นะเพราะฉะนั้นสบายสบายนะเย็นเย็นเหลี่ยงเลี้ยงนะเพราะฉะนั้นเราไปที่นี่ไปทำอะไร เขาเป็นการ สวดมนต์ หินทุกก้อนศิลาทุกแผ่นเสาทุกต้นล้วนศักดิ์สิทธิ์เทวรูปทุกองค์เพราะร้อยปีเขาสวดมนต์ทุกวัน ซึมซับเข้าไปเข้าใจยังเพราะฉะนั้นเราได้รับ เขาเรียกว่ากรณีพิเศษได้รับความเมตตาจากซือหูแล้วก็คณาจารย์นักพรตของเต๋านะฮะที่อยู่ที่วัดหวังต้าเซียน เราลงไปด้านล่างเขาห้ามถ่ายรูป เราลงไปแล้วทำใจสบายๆจิตสงบสงบอย่ามาคนเดียวเชิญคนที่เรารักไปกับเราด้วยอย่างของอาจารย์ข้างนี้ณเดชน์คูกิมิยะมาริโอเมาเลอร์โป๊ปมาด้วยพี่หมื่นเบลล่าก็มานะฮะเข้าใจยังไออภิสดาอาจารย์ชอบมากน่ารักสุดๆเห็นป่ะอ๋อมสกาวใจก็มาด้วยดีไหมแพทณปภาพาน้องเลสซิ่งมาด้วยได้ไหมได้มาริโอเมาเลอร์ก็มากับใครมากกี้ราศีเมื่อวานนี้ได้ไหมได้สบายสบายเลี่ยงเลี้ยงเย็นเย็นเรารักใครชอบใครนึกถึงคนที่เรารักมายืนข้างเรามาสวดมนต์ไหว้พระขอพรแล้วทำไมสะเดาะเคราะห์เสริมชะตาไปกับเราได้ไหมได้นะสบายสบายเลี่ยงเลี้ยงรักใครชอบใครก็ชวนคนนั้นมาอยู่ในใจเราอธิษฐานจิตข้างขวาของอาจารย์ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่คุณน้องๆคุณย่าคุณยายอาม่าเห่งฮกเม้งนะมายืนอธิษฐานจิตตรงไหนด้านล่างเนี่ยนะครับเป็นการย่อเอาจักรวาลมาไว้ที่ห้องใต้ดิน ชาวจีนเชื่อเรื่องของพลังของจักรวาลและธรรมชาติ ภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวเกิดสึนามิแดดร้อนฝนตกมีพายุล้วนแล้วแต่ส่งผลกับชีวิตของมนุษย์ ดาวดวงไหนที่เดินมาหกสิบกลุ่มดาว เดินมาแล้วตกต้องชะตาของเราอย่างไรให้เราเดินไปตามดวงดาวเช่น ปีไหนดาวม้าคือแบเอี้ยเอียแบ้ตกต้องชะตาปีนั้นเราก็ต้องเดินทางถ้าเราทำงานที่เกี่ยวกับเดินทางเราก็เจริญรุ่งเรืองหรือไปเที่ยวปีไหนดาวก้าวข้ามทางเดินตกต้องชะตาปีนั้นก็ให้ไปเที่ยวในที่ไม่เคยเที่ยวกินในที่ไม่เคยกินนอนในที่ไม่เคยนอนเข้าใจยังแต่กรุณานอนกับคนที่นอนและเคยนอนแล้วนะคะไม่ใช่อาจารย์คฑาบอกให้นอนกับคนที่ไม่เคยนอนกูไม่ได้พูดนะ <laughs> แอนโทนีจำไว้นะอิงจำไว้นะจะมาบอกแองเจิลอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย <laughs> นะเดี๋ยวจะถือโอกาสนะเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยเป็นไปตามดาว ปีไหนดาวเทพโภคานะก็คือกระเพาะฟ้าเทียนโต้เทียนโตเทียนคือฟ้าโต้โตเนี่ยก็คือกระเพาะ ตกต้องชะตาปีนั้นก็กินทั้งปี เข้าใจยังวิธีการง่ายๆกลัวอ้วนปีนั้นก็ต้องออกกำลังกายและปีนั้นจะได้กินของอร่อยๆถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มก็สำเร็จ ปีไหนดาวไทอิมคือดาวพระจันทร์ตกต้องชะตาโอ้โห ปีนั้นเครื่องสำอางเป็นไงสำเร็จดีเข้าใจยัง เป็นผู้หญิงก็เด่นกว่าผู้ชายปีไหนไทเอียงมาตกต้องชีวิตชีวิตก็รุ่งเรือง ปีไหนดาวเทียนก้อยมาเหมือนคนปีชวดที่ดาวเทียนก้อยมาปีนั้นสิ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะแก้ไขได้กว่าจะได้ล้านกว่าจะเซ็นสัญญากว่าจะได้เอกสารกว่าจะหาเงินลงทุนปวดหัววุ่นวายตั้งแต่ปีที่แล้ว เพียรพยายามหาร้านให้ตายไม่ได้ร้านสักทีนะนี่มีลูกทัวร์อยู่ที่อเมริกา บอกลูกชายหน้าตาดีมากจะชวนอาจารย์ไปอยู่ด้วยบอกอาจารย์ไม่เป็นไรอาจารย์ขอกินในกรุงเทพกับฮ่องกงให้หมดก่อนจะบ้าไงไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไลค์เข้าไปเถอะไม่ได้ให้กูอายบ้างเลย <laughs> บอกแล้วอาจารย์พูดทำไมนะ เขาก็มีปัญหาในเรื่องหาร้านหาอะไรพอมาเหยียบปีนี้พ้นตรุษจีนนึกจะได้ร้านก็ได้โดยไม่คาดฝันเข้าใจไหมหาได้ในที่ที่ทำเลเหมาะสม นึกจะเซ็นเอกสารก็สำเร็จแถมยังได้ work permit แล้วก็ได้วีซ่าอยู่สิบปีเนี่ยดาวเทียนก้อยมาเดี๋ยวค่อยมาฟังต่อว่าปีเถาะปีอะไรเป็นยังไงแต่ห้องใต้ดินนี้เนี่ยเป็นการจำลอง เอาจักรวาลและดวงดาวต่างๆมาไว้ ในห้องใต้ดินข้างล่าง ที่พื้นเราเหยียบยืนอยู่บนหยินหยางและโป๊ยก่วย ปกปักรักษาคุ้มครองขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต ด้านบนเป็นหกสิบกลุ่มดาวนะฮะด้านบนเป็นหกสิบกลุ่มดาว แล้วก็มีสิบสองกลุ่มดาวย่อยนะครับ รอบๆด้านหน้าของเราจะมีองค์เต๋าบ้อคือสมเด็จพระอนุตตรธรรมมารดาพระมารดาแห่งดวงดาวผู้สร้างดวงดาวและจักรวาลทั้งปวง รอบตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบด้านขวามือของเราคือองค์ไท้สวยเอี้ยะ ประจำปีชวดถึงปีกุลสามสิบองค์ ด้านซ้ายมือคือสามสิบเอ็ดถึงหกสิบคือ องค์ไท้สวยเอี้ยะปีชวดถึงปีกุลนะรวมหกสิบองค์แล้วยังมีเสือขาวมังกรเขียวซ้ายขวานะฮะข้างหน้าคือเต่าดำข้างหลังคือหงแดงถัดไปคือแมนยูและเชลซีจะบ้าไงไม่ใช่นะฮะก็คือหงแดงเต่าดำเสือขาวและมังกรเขียวนะฮะบางทีมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วย ทีมขวัญใจกูเลย <laughs> <laughs> นะสบายสบายเหลี่ยงเลี้ยงแบบนี้นะนี่ก็คือวิธีการลงไปข้างล่างยืนอยู่ในหยินหยาง จะได้รับความเมตตาจาก คณาจารย์จีนพรตนะฮะจากเต๋า จะให้เราคำนับสามครั้ง อีกป้ายหยีป้ายสับป้าย สามครั้งเขาจะตีระฆังสามครั้งเราคำนับสามครั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วอธิษฐานจิตขอพรองค์เต๋าบ้อก่อนกำยานดอกแรกหยิบขึ้นมา แล้วอธิษฐานจิตวางไว้ตรงไหนมือซ้ายเท่านั้น left hand only left hand only มือซ้ายเท่านั้น หยิบขึ้นมา แล้ว touching สัมผัสอยู่ที่หน้าผากของเรา จุดนี้คือจุดจักระ ที่อยู่รองลงมาจากกระหม่อม อันนี้คือจุดจักระกลางกายที่สูงที่สุดเหนือกระหม่อมสองนิ้วและนี่คือจุดตรงนี้เคยเห็นไหมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในจีนจะมีจุดจักระอยู่ตรงนี้เห็นภาพไหมนี่แหละ คือดวงตาที่สาม เราอธิษฐานจิตนำกำยานแท่งมาวางไว้อธิษฐานจิตสวดโอมมณีปัทเมหุงกาเตกาเตโบโรกาเตโบโรสันกาเตโพธิโสโพเห เสร็จเรียบร้อยอธิษฐานจิต ใช้มือซ้ายปักลงไป วางกำยานลงไปอย่างนอบน้อมนะฮะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเชิญถ้าเราโชคดีคณาจารย์จีนพรตก็จะแจก อั่งเปาให้เรา เราก็จะรับอั่งเปาแล้วเดินไปที่ไทสวยเอี้ยประจำปีจอจุดที่สอง จุดที่สองไทสวยเอี้ยประจำปีจอพระนามว่าเกียงบูไต่เจียงกุง เวลาไปกราบขอพรที่ไหนช่วยกรุณา จำชื่อ เหมือนอาจารย์จะไปขอพรใครก็เหมือนกับคุณยายกับอาม่าสอนไว้ว่าลือจะไปยืมเงินใครลือ ไม่รู้จักชื่อเขาไม่รู้เบอร์โทรเขาลือจะโทรไปยืมเงินเขาไงก็ต้องโทรศัพท์หาเขาบอกเราชื่ออะไรเขาชื่ออะไรถูกป่ะข้าพเจ้าเขมชาติปริญญานุสรณ์คาถาชินบัญชรเห่งเต็กเฮียงหวังเต๋อเฉียนหว่องตักสีน้องจัมโบเอ ขอบารมีองค์ไทสวยเอี้ยพระนามว่าเกียงบูไต่เจียงกุง ไทสวยเอี้ยประจำปีจอธาตุดินสองห้าหกหนึ่ง ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้สามร้อยหกสิบห้าวันสิบสองเดือนสี่ฤดูหนึ่งปีมีแต่ราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยและก็ร่มเย็นดีไหม เสร็จแล้วก็หยิบกำยาน ดอกที่สองแท่งที่สองขึ้นมาแล้ววางลงไปอย่างนอบน้อม เสร็จเรียบร้อยเหลือกำยานแท่งที่สาม ไปที่ไทสวยเอียะของตัวเอง หมายเลขเท่าไหร่เดินไปที่นั่น หนึ่งถึงสามสิบ อยู่ขวามือ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ อยู่ซ้ายมือ เลขหนึ่งจะอยู่ติดกับองค์เต๋าบ้อไล่มาจนถึงสามสิบ เลขสามสิบเอ็ดจะอยู่นอกสุดไล่ไปจนถึงหกสิบติดกับองค์เต๋าบ้อไปยืนหน้าไทสวยเอี้ยของตัวเองแล้วพูดว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอบารมีองค์ไทสวยเอี้ยประจำปีอ่ะอย่างของอาจารย์ก็ปีกุล สองห้าหนึ่งสี่ ตอนนี้ก็อายุสามสิบสองพอดี <laughs> ไม่เป็นไรอายุอายุปีนักกษัตริย์อีกเรื่องหนึ่งเราดูที่หน้าเห็นป่ะเออสบายสบายเลี่ยงเลี่ยง <laughs> นะงั้นก็ ซาจับหยี ขอบารมีองค์ไทยสวยเอี้ยประจำปีกุลธาตุทอง สองห้าหนึ่งสี่ ปกปักรักษาคุ้มครองชะตาของข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้นะ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินไปขึ้นข้างบน ไปกราบขอพรองค์หวังต้าเซียนเทพหยุดโหลหรือเยลาเยลานี่ก็คือเป็นผู้เฒ่าจันทราหรือผู้เฒ่าบุพเพสันนิวาส บางคนพอบอกผู้เฒ่าบุพเพสันนิวาสเลยเรียกผู้เฒ่าอเจ้าเฉยเลยไม่ได้นะจ๊ะนะฮะเราจะไปกราบขอพรผู้เฒ่าบุพเพนะฮะ ถึงแล้วบอกนะอ่าแล้วก็อธิษฐานจิตขอพรให้ความรักของเราดีเดี๋ยวเรามีวิธีการกราบขอพร ผู้เฒ่าจันทราหรือผู้เฒ่าเยลาหรือผู้เฒ่าจุดโหลนะว่าจะทำอย่างไรความรักถึงจะมีความสุขแล้วก็ยั่งยืนไม่เชื่อดูที่อาจารย์คฑาเป็นต้นเห็นไหม โดมเงี้ยมาริโอเงี้ยเห็นไหมณเดชน์เห็นไหมไม่ได้รักกูเลย เขาไปรักคนอื่นหมดนะฮะ ก็มาแล้วอย่าขี้โกงขอแบบอาจารย์นี่ไม่ได้ผล
ครับ
วันแรกก็ขอโดมพอมาทริปที่สองขอมาริโอทริปที่สามขอณเดชน์ทริปที่สี่ขอโป๊ปงี้ไม่ได้ผู้เฒ่าเยลาดสาบเลยบอกงั้นไม่ต้องมีคู่เลยนิสัยไม่ดีเจ้าชู้เข้าใจยังต้องรักเดียวใจเดียวเข้าใจไหมพ่อเออนะนี่วิธีอย่างนี้แล้วเราก็ไปผูกด้ายแดงแต่เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับที่หลังตอนนี้ไปไหนต่อ
งานจิวเวลรี่ก่อน
อ้าวงั้นไปจิวเวลรี่กับน้องอิงก่อนอ่ะเดี๋ยวเจอกันสบายสบายเลี้ยงเลี้ยงกับอิดสกิน
ครับผม ครับ
อ่า
ครับ